อีกหนึ่งนักแสดงนางเอกลูกครึ่งนะคะคุณใหม่ดาวิกาค่ะกับการเป็นที่รักของแฟนคลับหลายเพศหลายวัยนะคะก็มีภัยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามักจะมีโรคจิตโพสต์ข้อความหรือว่าแท็กรูปอะไรแปลกๆหาอยู่ตลอดเวลาค่ะซึ่งเจ้าตัวเผยนะคะว่าไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะอย่างมากก็ได้แค่บล็อกค่ะ
หรืออาจจะมีบล็อกบ้างอะค่ะบางทีกลัวจัดอะไรเงี้ยค่ะตกใจมากเลยค่ะแบบเหมือน ตอนนี้ไปไหนเพื่อนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนกับแบบ ก็จะดูประมาณว่าบอกว่าเราเป็นคู่เขาอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็นิ่งเฉยนะคะเพราะว่าเรื่องของคอมเมนต์เรื่องอะไรเงี้ยน้องใหม่คิดว่ามันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนที่มาคอมเมนต์รูปเราอะนะ ก็เลยไม่ได้ไป ตอบกลับหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนกระแสที่ว่าแฟนคลับไทยน้อยใจเพราะเจ้าตัวกำลังจะไปเรียนภาษาจีนเพิ่มจนดูเหมือนสนใจแฟนคลับจีนมากกว่า เรื่องนี้เธอยืนยันนะคะ ว่ายังไงแฟนคลับไทยก็มาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วล่ะค่ะ ให้กำลังใจทั้งสองสาวเลย โดยเฉพาะใหม่ต้องระวังเนาะ
ค่ะก็มีคนแท็กอะไรมาประหลาดบางทีก็เราก็ต้องปล่อยเขาไปบ้างแหละเนาะ
ใช่ก็บล็อกไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ